เรือนเหลียวตระกูลนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงแรม The Emerald ค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นตื่นตาตื่นใจข้างหน้านี่นะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่นานาชาตินะคะ ที่รวมซีฟู้ดแล้วก็ซูชิพรีเมียมนะคะ หลากหลายเมนูค่ะ อาหารนานาชาติสารพันนะคะ ซึ่งเราอยากจะเชิญชวนให้ลองมาชิมนะคะ มีทั้งตัว carving station มีซุปทัฟเฟิลนะคะ เสิร์ฟพร้อมครัวซอง homemade นะคะ มี พาสต้านะคะ มี ซูชิซาซิมินะคะ แล้วก็ตัวที่จะเป็นไฮไลท์เลยก็จะเป็นตัว signature ของโรงแรมนะคะ จะเป็นขาหมูค่ะ ขาหมู The Emerald นะคะ สูตรของเราทำเองมา กว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะนะคะ แล้วก็มีกุ้งเผานะคะ นอกจากนี้ก็จะมีตัวเทปันยากินะคะ ซึ่งตัวที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เรามีเป็นปลาหรือว่าหมูให้เลือกนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น Carving Station ค่ะ เจ็ดวัน เจ็ด เมนูนะคะ วันนี้ที่นำเสนอมาเป็นแกะนะคะ บางวันเราก็จะมีเนื้อออสเตรเลีย มีปลาหิมะ มีปลาแซลมอน ก็สลับสับเปลี่ยน เจ็ด วันไม่ซ้ำกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วากิวค่ะนะคะ เป็นซูชิวากิวนะคะ ก็รับประกันความอร่อยค่ะ แล้วก็อยากจะ ตัวส้มตำก็มีนะคะ ส้มตำยำต่างๆนะคะ ถ้าเป็นอาหารไทยของของของคนไทยเราชอบอะค่ะ จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็บอกแม่ครัวเราได้นะคะ นอกจากนี้ถ้าเป็นสไตล์แบบ คล่องคลอหรือว่าสำหรับผู้สูงวัยนิดนึงก็ แนะนำเป็นข้าวต้มปลากระพงค่ะ ของเราทำชามต่อชามนะคะ แล้วก็น้ำซุปกลมกล่อมเสิร์ฟพร้อมกับหนังปลาทอดหรือว่าฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มที่เราเสิร์ฟเนี่ยเรามีทั้งแบบ original ที่เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบว่าเผ็ดซิดซัดนิดนึงก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะ แล้วก็ในเทศกาลวันแม่ที่จะใกล้มาถึงนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้มาทาน บุฟเฟ่อันนี้ได้ทั้งหมดเลยที่เห็นเนี่ยค่ะ all you can eat นะคะ ได้ทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็นนะคะ วันที่ สิบสอง สิงหาคมเราจัดบริการอย่างนี้ทั้งสองมื้อเลยนะคะ แล้วก็คุณแม่ทานฟรีนะคะ เมื่อมาครบ สี่ ท่านนะคะ สี่ ท่านนี้รวมคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกโต๊ะจะได้รับต้นมะลิค่ะ สามารถนำกลับไปปลูกนะคะ เพื่อสานต่อส่งต่อความรักให้กับคุณแม่ให้ยืนยืนยาวนะคะ บุฟเฟ่ของเราราคานะคะท่านละ พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆนะคะ หรือว่า พันห้าร้อย บาท เอ่อ พันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทเน็ตนะคะ แล้วก็เชิญชวนนะคะ สามารถจองมาได้ที่ช่องทางของเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สี่ ห้า หก เจ็ด หรือว่าจะเป็นทางเพจโรงแรม The Emerald Hotel หรือว่าเพจห้องอาหารก็ได้นะคะ The Emerald Coffee Shop ค่ะ เชิญชวนนะคะ